สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ นี่ก็จะเป็นคลิปสองเด้อพี่น้องอยู่กับคุณพ่อวะชำนาญคือเก่าครับ แต่ว่าคลิปสองนี่ก็สิมาสอบถามความรู้เล็กๆน้อยๆไปฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมคือเก่าล่ะครับ เกี่ยวกับการเลือกเบิ่งควายสำหรับมือใหม่ หรือว่าผู้ที่บ่เคยบ่เคยเบิ่งงัวควายเป็นจากเทียครับค่าอยากซื้อไปเลี้ยงอีกเนาะพี่น้องเอาแบบง่ายๆคร่าวๆเดี๋ยวเกษตรเราบอกเบิ่งตัวผู้ตัวแม่เบิ่งจังใดเอาแบบคร่าวๆนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นกับพ่อกับเราคือเก่าก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับ ลองเว้ากับท่านผู้ชมก่อน คุณพ่อการ
อ้าว
มือใหม่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มีเทคนิคนี่อย่างสิบอกแนะนำเพิ่นบ่ครับ
เทคนิคกับเบิ้งมันครับดูรูปประพันธ์สันฐานมันว่ามันเป็นไดควายตัวนี้มันโบกไงบ่ซาใหญ่บ่
โบกนี่คือจังไดครับคุณพ่อ
โบกนี่มันคือว่าแข้งขามันใหญ่มันถึงดีครับ
โอ้แข้งขามันใหญ่
สูง
มาที่แรกต้องเบิ่งแข้งขาก่อนติครับ
เออต้องเบิ่งแข้งขาก่อนเบิ่งดูกคางที่โค้งมันครบบ่
แข้งขาใหญ่ เอาต้อง
ดูกคางสุดคางหลอดบ่มันนี่มีเบิดเด้
ต้องนับพร้อมดีครับซี่โครงอ่ะ
เออ
อ่ามันมีจากอันครับปกติซี่โครงอ่ะ
นี่ละมันอันคันนี้ถือว่าครบนะ
เนี่ย
เออคันมันมันสุดคันดูกคางสุดจังที่มันไอ้โตอยู่สุดสุดท้ายหมู่มันสิลงมาประมาณนิ้วหนึง
ขามันอ้วนมันสิเห็นบ่คุณพ่อขามันอ้วนไหม โอ้มันลงมา
สุดจุดดุดอยู่นั้นอันนั้นเขาเอิ้นดูกคางสุด
โอ้ดูข้างสุดพี่น้อง
เออโบราณห้ามบ่ให้ซื้อซื้อก็เอาไปขายจีน
โอ้เลี้ยงงัวได้
<laughs> เพราะว่าเขาเอิ้นตำหนิของมันคือยังตัวเนี่ยครับตามันที่แต้มนะเขาเอิ้นตาแต้มแก้มจ้ำครบเบิดนะ
พี่น้องผมยื้อบ่ฮอดครับ ฮะ โอ้นี่ครบเบิด
ครับครับ
ถือว่าโง่เฮงดีบ่คุณพ่อตัวเนี้ย
คิ้วมันนะคิ้วมันนะเขาเอิ้นตาแต้มนะ
ฮะ
คิ้วมันขาวๆนะเขาเอิ้นตาแต้ม
ใส่คิ้วอ่ะ
ครับคิ้ว
โอ้นั่นน่ะนางขนตาอยู่นั่นตี
คิ้วควายนะเออ นั่นน่ะเออแก้มมันขาวๆนะเขาเรียกเอิ้นแก้มจ้ำนั่น
โอ้ขันแก้มจ้ำนี่ถือว่าดีแมันบอกคุณพ่อเนี่ย
เออครบครบสูตรครบสูตร
ครบสูตรปะนะพี่น้องนี่เบิ่งนะ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำ
นี่ครับเบิ่งไว้เด้อครับขอบตาที่เป็นขาวๆมองนางตาที่ปิดหน่วยตานะพี่น้อง
อืม เออนี่ละเขาเอิ้นไอ้แมงกระเบี้ยจับตาน่ะเขาเอิ้นตาแต้ม
โอ้นี่ครับนี่เบิ่ง
แล้วก็แก้มจ้ำนั่นก็มันเป็นสิเป็นไฟอยู่ค้างมันนะครับเป็น
เป็นไฟ
เออขาวๆนั่นนั่นละนั่นละเออนั่นละ
โอ้นั่นน่ะ โอ้เป็นดังๆอยู่หม่องนะพี่น้อง
เอออ่องอ่องมันอีกให้มันครบถึงสองอ่อง
อ้อง
นั่นอ่องขาวๆพาดเอกมันน่ะขาหน้ากับอ่องคอมันน่ะ
โอ้นั่นน่ะสายพันคอมันนั่นน่ะเอิ้นอ้องพี่น้องกันนะ
เออสายพันคอน่ะเขาเอิ้นอ่อง
พี่น้องผมย่างบ่ได้ครับมันสงสีหายพอเว้ย
เอออันนี้ครบ
โอ้อันนี้ครบหลักสูตรแล้วบ่คุณพ่อเนี่ย
ครับ บางตัวกับขันบ่ครบสิมันนี่มีอ่องเดียวแต่อันอ่องทั้งใต้พุ่นทั้งถึงสิบ่มี
โอ้นี่สิ
บางตัว
อันนี้ถือว่าดีสุดเหมาะสำหรับสิเลี้ยงได้บ่คุณพ่อนี่
ครับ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 
สำหรับตัวแม่แม่นบ่ครับเนี่ย
อันนี้สำหรับตัวแม่ตัวผู้คือกันเช่นเดียวกัน
ตัวผู้คือกัน
ให้มันครบ
เลี้ยงแล้วมันสิคุ้นกับเจ้าของแม่นบ่ครับนี่
ครับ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 
นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันขอบตาที่เราว่าขาวๆเลยพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับขอบตาขาวๆ
นี่หูสีเสียงดี แล้วเขาเอิ้นแมงกระเบี้ยจับตาเนี่ยตาแต้ม
โอ้ แม่งกระเบี้ยจับตาหรือตาแต้มนะครับแล้วก็เส้นเส้นอยู่ใต้นะครับเส้น
แก้มจ้ำ ครับ ใต้ค้างนะเขาเอิ้นไอ้แก้มจ้ำนะ
โอ้เนี่ย เส้นแก้มจ้ำนะพี่น้องขาใหญ่แม่นบ่คุณพ่อ
อืม ครับ
หนังหนาขาใหญ่บ่
ครับ ที่โซไปแน่ช่วงมันออกลูกมาเนี่ยครับลูกมันหีดนมเราก็เลี้ยงบ่สมบูรณ์ปานใด
พ่อนางนามันน่ะ ฮะ โอ้
ตั้งแต่บ่ทันออกลูกเขาให้ผมเป็นแสนแล้วผมบ่ขาย
ตัวเนี้ย
เออวันนี้ออกลูกมาแล้วมันจ้อยแน่ก็เลยสิ
โอ้ออกลูกมาแล้วเหลือแปดหมื่น
ขายไป ของเจ้าของก็บ่สบายปานใด
ครับ โอ้นี่ครับเบิ้งสำหรับตัวแม่ สำหรับตัวผู้เด้เบิ้งคือกันเบิดแม่นบ่คุณพ่อตัวผู้
ตัวผู้ก็เบิ่งคือกัน
โอ้ของเรามันก็แดนเบิดสุดโตอีหลีเด้ล่ะพี่น้อง
ครับตะคากออกบะบะ
พวกครับมันอยู่ไกลแม่พี่น้องมันย่างไปบ่ได้ครับขาสายไหม เบิ่งตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวตัวเดียวก็บ่ฮ้อน อุดรมาจับอีก <laughs> จับมาใกล้ๆนี่เบิ่งคักๆนี่เนี่ย
จับเขามันยกขึ้นแล้ว
เออจับมาเป็นนางเอกตัวเดียวเลยนี่
เสียกมันพันหมดด้วยนะ
เออมาใกล้ๆแล้วพี่
บ่ยกอ่ะ
เออนี่สิเบิ่งคักๆนี่
แก้ออกแก้เสียกออกจากเชือกนั่นน่ะ
พี่น้องมีมีผู้ช่วยด้วยครับมื้อนี้
จังหมดเลย เสียกจังหมดแล้วนะ
ผู้เจ้าของควายครับเนี่ยเอามาเป็นผู้ช่วยเลยพี่น้องมื้อนี้ มาเป็นผู้ช่วย
ควายหูค่ะควายหูสุดโต เลี้ยงง่ายควายน่ะ
นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับที่เราว่าบางหันนับซี่โค้งขาใหญ่ หนังหนา ขอบตาขาวท้องขาวพี่น้อง แล้วแล้วถ้ามันเป็นโรคเด้คุณพ่อเบิ่งเป็นเบิ่งได้บ่ว่ามันเป็นโรคอย่างแน่งัวควาย
โรคมันก็ลงเล็บเจ็บเท่านี่แหละครับส่วนมาก
ที่ มันรักษาได้ง่ายๆแม่นบ่
มันก็ลงเล็บเจ็บปากนี่มันก็รักษาได้ง่ายอยู่คันรักษาทันมันก็บ่เลี้ยหลังไปหลาย
ครับมันมันสิแสดงอาการให้เห็นอยู่แม่นบ่
เพราะมันแสดงอาการว่าน้ำไหลมันเหี่ยออกมาน้ำไหลมั้นย่อยออกมาหลายๆแล้วก็
โอ ครับ
มันย่ำค้างย่ำหยังมันแจ้แจ้มันยืนซึมๆแล้วก็แม่นละนั่นน่ะ
ครับ อันนั้นบ่สบายบ่เป็นตาซื้อแม่นบ่ครับ
เท่าไข้เท่ายังขึ้นมาแล้วก็เฝ้าเอิ้นหมอมาครับเฝ้าเอิ้นหมอเขามาฉีดยาให้
คัน อันแบบมันเขาเอื้อนโรคโรคเป็นมันได้คุณพ่อมันสิเบิ่งได้บ่ครับ
โรคปากท่อเพี้ยนโรคเป็นหมันนี่มันก็ทับยากแล้วครับทับจังไดก็บ่ติด
โอ้ เฮาบ่มีวิธีเบิ่งได้เลยแม่นบ่
มันบ่บ่ใครมีวิธีเบิ่งได้ดอก
นี่ครับพี่น้องเบิ่งตามที่เราว่าเด้อคิ้วขาว
ครับ
เอกลักษณ์นะคะ
เอาเบิ่ง
เอกลักษณ์ตาแต้ม
ซี่อุดรเออเอาตาแต้มเบิ่งซี่
แก้มจ้ำ
ใส่แก้มโอ้โอ้นี่แก้มกับขาว
แก้มจ้ำ
นี่ครับเป็นเอกลักษณ์
อ่อง
โอ้ยก็บ่อยู่ซื่อๆให้ทายแน่เนาะคุณนายเอ้ยอันนี้ท้องก็หลายๆครับ มองหลายข่าวทั้งหลายนี่คือเป็นจุดเด่น
ครับ
แล้วว่าครับแต่ว่าซี่ซี่โค้งนี่จังใดก็คุณพ่อซี่โค้งฟังบ่ทัน
ที่โค้งนี่ดีนะครบเนี่ยบ่สุดบ่หลอด
โอ้บ่สุกบ่หลอด
เออ
นั่น
เอาปล่อยไปซะนั่นละ เนี่ย
นี่แหละครับการเบิ่งควายคร่าวๆสำหรับมือใหม่
บ่สุดบ่หลอด รับประกันตำหนิบ่มี
มือใหม่แท้ๆเลยครับ ขันย่างเข้าตลาดนะต้องเบิ่งตามเจ้าว่าเล่นบอกคุณพ่อ
เออ
จับคอเบิ่งเลยบอกจับปึ๊บเบิ่งเลย
ครับ
มันสิเข้าใกล้บ่ล่ะครับเพิ่นไปตลาดนัด
ให้เขาเข้าใกล้ค่อยซุ้มมันเชียงแล้วมันก็เชียง
<laughs> นี่ครับ
ซุ้มมันแช่ก็
มื้อนี้ไทยบรรยากาศแดดร่มลมตกเลยพี่น้องนี่
ต้องปีกปีกเลย
มีอย่างสิแนะนำท่านผู้ชมอีกบ่คุณพ่อสำหรับมือใหม่สิสิไปหาซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงเองนี่
เออกันนั่นละพยายามเบิ่งตัวนี้ละดีๆไอ้ดูข้างเนี่ยดูข้างซี่โค้งมันสุดมันหลอดบ่เบิ่งดีถ้ามือไม่น่ะ
ครับ ครับ ครับ
พอเห็นหลายแล้วเอาซื่อๆมาย่างหัวดูข้างสุดดูข้างหลอดเดี๋ยวสนุกว่ากับเขาเวลาเวลาเขาอยากขายมันขายยาก
มันมันเลี้ยงบ่ใหญ่ติครับ โอ้มันราคาตก
ราคามันตก
แต่ว่าคันเอามาเลี้ยงธรรมดาก็บ่เป็นหยังออกแม่แพร่ลูกได้คือเก่า
เอามาเลี้ยงธรรมดามันก็ออกแม่แพ้แล้วคือเก่าละแต่ว่ามันยามเขาเวลาเขาขายของตีกัน
ครับ โอ้มันสิได้ราคาหน่อยลง
ตีราคามันหน่อยลงแทนที่เขาจะได้ห้าหมื่นที่เขาก็จะได้สี่หมื่น
ครับ แล้วมีอย่างอีกคุณพ่อบ่เนี่ย
มันตามนี้ละ อืม
นี่ซ้ำนี่ตีการเรียกเบื้องต้น
แล้วก็ มีเท่านี้ละ
โอ้ง่ายๆเลย
มันก็อยู่กับสายตาเขาดอกอยู่กับความมักความชอบของเขาดอก
เย่ การ โตต่อรองราคานี่ครับผมมีเทคนิคบอกคุณพ่อ
เออต่อรองราคาเขาก็ต่อกันไปคันเขามักแล้วเขาโสซื้อได้วันไหนเขาต่อเพิ่นเบิ่งคันเพิ่นขาดทุนเพิ่นก็บ่ขายให้
โอ้ ครับ หันเว้าม่วนถือกัน
เออ ถ้าว่ามันถือกันก็
ให้ลงไว้พอขั้นแม่นบ่
ให้คือเก่าละ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราผู้เชี่ยวชาญเด้พี่น้อง
ถ้าเพิ่นได้กำไรแน่เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ให้เฮาถ้า
ครับ
เพิ่นขาดทุนก็ธรรมดาเพิ่นก็บ่ให้
ครับ นี่ครับเป็นการเรียกซื้อควายเบื้องต้นเด้อพี่น้องสำหรับง่ายๆเบื้องต่ำนี้ตามที่เราบอกมาตามขั้นต้นล่ะพี่น้อง
เออ ซื้อให้เบิ่งตำหนิมันดีๆ
เทคนิคอีหยังต่างๆเพราะว่าเราประสบการณ์เกือบห้าสิบปีแล้วเด้พี่น้องอยู่ในวงการค้างัวค้าควายมานี่ อันเป็นเอาว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้คร่าวๆซ้ำนี่ล่ะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ